จุดประสงค์ของเราคือ ช่วยคนให้ ทำได้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ และ ไม่คิดจะเบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งจุดประสงค์ของเรานั้น มีข้อความสั้นๆ คือ ชีวิตของคุณคือชีวิตของเรา โดยที่ไม่คิดค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น ความหมายของศูนย์กู้ภัยตำรวจทางหลวง บรรเทาสาธารณภัย แก่ประชาชน เพื่อ แบ่งเบาภาระของหน่วยงานราชการ ซึ่งหน่วยงานราชการนั้น มีหลายส่วนหลายนาย ที่ต้องการหน่วยความช่วยเหลือ ซึ่งพวกเรานั้น ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของ ศูนย์กู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งพวกเราได้มีความภาคภูมิใจที่ จะอยากทำในจุดจุดนี้ โดยที่ไม่หวังค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพียงขอแค่ว่า ประชาชนยอมรับพวกเราที่พวกเราได้ทำความดี ให้แก่ประชาชน
จำได้ไหม จำได้เนาะ จำได้
เป็นชายแล้วหญิงกัน ชายแล้วก็
ปล่อยนะครับปล่อยปล่อยนิ้วเลยปล่อยนิ้ว
นั่งนั่งนั่ง
นี่แหละผู้เป็นผู้นำ
ถ้าถามว่า มาทำกู้ภัยตำรวจทางหลวงแล้วได้อะไร
มีประมาณ
คือเราทำแล้ว เราภาคภูมิใจครับ วัยรุ่นบางคนอาจจะมาทำแล้ว
เสียงดัง
คิดว่า โอ้ย มันทำแล้วมันเท่แค่อยากเท่
ๆห้าห้อง
แต่ว่าผมคิดไปคนละแบบนะครับ
ตัวลงห้า
วัยรุ่นบางคน อาจจะเที่ยว เล่น
พอสิบห้าที่ศูนย์ได้ไหม
เสพยาเสพติด แต่พวกผมไม่ครับพวกผม ตั้งใจคิดที่จะมาทำ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
สวัสดีครับอายุกี่ปีแล้วพี่ พี่พี่ เป๋าออกนิดนึงเอาเป๋าออกนิดนึง มาเป็นยังมาเป็นยัง มีส่วนอื่นเจ็บปะ มีตรงไหนเจ็บบ้างมีตรงไหนเจ็บบ้าง ไหล่ใช่ไหม แขนยกได้อยู่ไม่เป็นไร
แล้วก็แขน แขนขวาขาขวา
ใช่